แจกสูตรซี่โครงหมูบาร์บีคิวพันชีส สูตรนี้ทำง่ายมากซี่โครงหมูเปื่อยนุ่มร่อนกระดูก กินเปล่าๆก็ฟิน หรือจะเอามาพันชีสกินก็อร่อยค่ะ เริ่มเตรียมของแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากตั้งหม้อใส่น้ำแล้วเปิดไฟต้มให้เดือด จากนั้นนำซี่โครงหมูใส่ลงไปต้มค่ะ กดซี่โครงลงไปให้จมน้ำแบบนี้เลยนะ เราจะใช้เวลาต้มทั้งหมด 60 นาทีนะคะ จากนั้นไปทำซอสกันต่อใส่เนยสด ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยปาปริก้า ผงกระเทียม พริกไทยป่น แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ แล้วก็ต้มซอสด้วยไฟอ่อน คนให้ส่วนผสมละลายผสมกัน เสร็จแล้วก็นำซอสบาร์บีคิวไปทาที่ซี่โครงหมูได้เลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าซอสข้นเกินไปเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ และตอนนี้ซี่โครงหมูของเราก็ต้มครบ 60 นาทีแล้ว จากนั้นตักพักขึ้นมา แล้วก็นำไปทาซอสบาร์บีคิวได้เลยค่ะ ใช้แป้งจุ่มซอสขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็นำไปทาบนซี่โครงนะคะ ทาซอสลงไปให้ฉ่ำๆทั่วๆแบบนี้เลย พอเราทาซอสบนซี่โครงด้านแรกเสร็จนะคะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับด้านเขาขึ้นมา แล้วก็ทาซอสต่ออีกด้านให้ทั่วค่ะ ใช้แป้งจุ่มซอสบาร์บีคิวแล้วก็ทาลงไปให้ทั่วแบบนี้เลยจ้า จากนั้นนำเข้าเตาอบไฟ 200 องศาเป็นเวลา 10 นาที เสร็จแล้วนำออกมาตัดเป็นชิ้นๆ ถ้าใครชอบฉ่ำสามารถทาซอสเพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำชีสแผ่นไปละลายในไมโครเวฟ 30 วินาที สามารถใช้ได้ทั้งเชดดาร์ชีสหรือมอสซาเรลล่าชีสนะคะ จากนั้นเราก็นำออกมาจุ่มกินกับซี่โครงได้เลย วันนี้แพรใช้เป็นชีสแผ่นของเมนแลนด์นะคะ ก็จะได้ลักษณะเยิ้มๆแบบในคลิปเลย ถ้าใครชอบกินซี่โครงลองเอาไปทำกันดูนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ